สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้ก็ก่อไฟนะคะ ให้กับ ให้ความอบอุ่นนะคะ กับน้องช้างนะคะ ก่อไฟให้ความอบอุ่นกับไอ้หนุ่มน้อยนะคะนี่นู่นนู่นอะไรนะ
นะ
โชว์ลีลา เอ้ย ไอ้หนุ่มโชว์ลีลา ก่อไฟพิงนะคะว่าอากาศเย็นนะคะ ไอ้หนุ่มนะหนุ่มไอ้หนุ่มก็ห้าวทางโน้นนะครับ ดูนะนู่น
นี่แล้วมันกินไปมังนัด จะเอา ที่บอแบะ
<coughs> แล้วนะนู่น อยากหยอกนะ เออดมกันใหญ่ ตีมึนนะคะ ตอนนี้ตีมึนเขาไม่เล่นด้วย ไม่ไป ไม่ไป <laughs> เดินหานะคะ ตอนนี้ไม่ไป นู่น ซบไรถึงกับชน <laughs> อ่าเนี่ย อันนี้ก็อยู่กันสองคนนะคะ แล้วก็น้องปาล์มด้วยนะคะ น้องปาล์มก็ทำความสะอาดนะคะ ในซุ้มก่อนนะคะ แล้วก็จะออกไปหาพี่มงคลนะคะ นะยักษ์น้อย
นั่งมาทำเสร็จแล้วมาแล้ว นั่ง
ครับ ยักษ์บอกว่าเขาไม่เล่นกับหนูเลยเนาะ หนูอ้อนแล้วกันแล้วซบแล้วซบอ่าซบบาแล้วกันแล้วดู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 นะคะดูนู่นเล่นกับหนูหน่อยเถอะนิดนิดหน่อยหน่อย นู่น ตอนกลางคืนนี้ก็เอาหญ้านะคะเคาะสังกะสีปงเป้งปงเป้ง เขาไม่เล่นกับหนูอ่ะเขาไปแล้ว นะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ดูนะ เออ เขาไม่เล่นกับหนู ดูนะเขาตื้อเอา ไม่เล่นกับหนูจริงๆด้วย
นั่ง
<laughs> ปงเป้งปงเป้งนะคะตีสังกะสี
นั่ง นั่ง
ฮะ
ทำไปแล้ว
โยนให้ยายโยนให้ยายยายจะกินสับปะรด โน่นโน่นโน่นอ้อนอ้อนเอา เอา เราจะเล่นกับหนูไหมเนาะ ไปหาพี่ปาล์มดีกว่าเอาไปหาพี่ปาล์มเนาะ ไปหาพี่ปาล์ม <laughs> ไม่มีใครเล่นกับหนูเลยเออ ไม่มีคนเล่นด้วยเลยนะวันนี้ นี่อารมณ์เสียแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะคะเนาะเนาะ เล่นคนเดียวเอาเล่นคนเดียวเอา
หืม
โน่นโน่น โน่นอาปากใหญ่เลย อาปากใหญ่เลย เออ <laughs>
ถึงแล้วนะ ไม่พูดอะไรก่อน
เอ๊ะไม่มีคนเล่นด้วยจะไปโยนดินใส่ยังทางนี้ได้ยังไงเองนี่
แม่
อยากนี้ หาเรื่องแล้วอะไรตอนนี้ ไม่มีคนเล่นด้วยนะทางนี้
นั่ง
ดูดู
ยักษ์คือนักเลง
เอามาเอามา น้องตังบอกว่าไอ้ยักษ์คือนักเลง เอา ให้ของกิน <laughs> ต้องรีบถอยนะเดี๋ยวเขาโยนให้คืน อ่าไปเอามาอีก
เฮ้เฮ้
อ่ะตอนนี้ก็ได้ของกินนะคะยักษ์น้อยก็ สงบลงแล้วนะคะเนอะ นิ่งแล้วนะคะตอนนี้ โอเคนะก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะที่ซุ้มนะคะ ตอนกลางคืนอากาศเย็นนะคะตอนกลางคืน นี่แม่ใหญ่ โอ้โน่นอ้อนใหญ่เลยเอาเอา อุ้ยอ้อยมาแล้วอ้อยมาแล้ว โอ้คุณยายวันจันทร์นะคะโน่น แม่ใหญ่วันจันทร์ จ้าหน่อยแล้วเสียงหน่อย
เสียงดังแล้วเสียงดังแล้ว เสียงก่อน เสียงก่อน
<laughs> ยายมีเสียงครั้งเดียวนะ เออ น่ารักจังเลยคุณยาย อ่า อ่า สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ อยากเสียงหน่อย เงียบกริบนะคะ ตอนนี้ได้กินแล้ว บ๊ายบายค่ะ